สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่น่ารักนะคะ เช่นเคยนะคะเพื่อนๆเมื่อผลออกแล้วเราก็ต้องมาสรุปกันเนาะก่อนจะไปสรุปเราก็ มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังทุกครั้งด้วยเพื่อนๆจ้า เราก็จะมาสรุปผลฮานอยของวันที่28กันนะคะเพื่อนจ้า วันที่28พี่ใจก็ให้เด่นที่6 4 8เนาะเราไปดูผลออกก่อนนะคะว่า เฉพาะกิจ330นะคะ46แล้วก็พิเศษ12102นะคะ ปกติ50923นะคะเพื่อนๆ VIP 96145นะคะมาดูในส่วนของตัวเด่นเฉพาะกิจก็2กับ3นะคะพี่ใจก็เน้นให้3เนาะ พิเศษ8ปกติ9 VIP 7นะคะเราก็มาดูกันนะคะ ของรอบเฉพาะกิจพี่ใจให้3เข้าที่30นะคะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบในตัวเด่น3นอยพี่ใจบอกว่า ให้ ช่วงนี้ 3-4 วันมันจะไหลขึ้นไปอยู่เฉพาะกิจเนาะก็ไปจริงๆนะคะวันนี้ก็ไปอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ46ไปแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็ถูกเนาะติ๊กให้ตัวติ๊กให้ว่า ให้ใส่8เนาะคะ ส่วนพิเศษนะคะตัววิ่งเด่นไม่มีนะคะแล้วก็ อันนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกันนะคะรอบนี้หลุดไปนะคะรอบพิเศษไม่เข้านะคะรอบปกติเน้นให้9นะคะเพื่อนๆเน้นให้9ตัวเดียวเนาะ เรามาดูกันว่า เข้าอะไรก็9ก็มานะคะเพื่อนๆ09เนาะมาหลัก ตัวเด่นโดดๆเลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครเอาไปรูดก็น่าจะได้นะ2 3ไม่มีนะคะ ส่วน VIP เด่นตัววิ่งตัวเด่นตัววิ่งไม่มีนะคะ7แต่ว่า61พี่ใจมีนะคะพี่ใจมีนะ61นะ ในตัวเด่น3น้อยเนาะแล้วก็45นะคะเพื่อนๆ45ก็มานะคะ45ก็มานะคะวันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะคะเพื่อนยังเข้าอยู่เนาะถือว่ายังเข้าอยู่หลุดไปแค่ รอบ พิเศษแค่นั้นเองที่ไม่ได้เข้าเลยนะคะเฉพาะกิจวันนี้ก็เข้า เต็มๆเลยวงให้3ด้วยเน้นให้3นะคะเพื่อนโอเคเราก็จะไปต่อของ งวดวันที่29กันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าวันที่29ก็3น้อยเจาะเด่นพิเศษปกติ VIP เหมือนเคยนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่จ๋าก็ให้เด่นวันนี้3 5 8นะคะจะเน้นที่8นะ ตัวเดียวเน้นที่8นะ ทุกหน่อยนะคะเพื่อนๆ3หน่อยนะคะแล้วก็ จะมี3รูดก็30ถึง39นะคะ5ก็50ถึง59 8ก็80ถึง89นะคะพี่ใจวางรอบให้ที่ 8ปกติกับ VIP นะ5ก็ไปได้ปกตินะคะ แล้วก็จะมี ตัว3นี่ตัว3นี่มาอยู่ที่ VIP นะคะเพื่อน เพื่อนดูตรงนี้ก็ได้นะคะเทียบตัวเลขเหมือนกันเนาะ พี่ใจไม่ได้ลงให้อันตัวนั้น นะคะเพื่อน โอเคเดี๋ยวพี่ใจลงให้ก็ได้เนาะ พี่ใจก็คิดสูตรผสมผสานนะเพื่อนๆจ๋า ผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันเนาะ ไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าพี่ใจก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวไหนเนาะ พิเศษกับปกตินะคะ อันนี้ก็ พิเศษกับ VIP อันนี้นะคะเพื่อนๆนะถ้าไม่ชอบที่ตัวที่พี่ใจวางให้ก็ ไปเปรียบเทียบกับ แอดมินท่านอื่นนะคะว่าเขาให้ ตัวเด่นอันไหนถ้าชอบชื่นชอบอันไหนเพื่อนๆก็หยิบไปอันนั้นนะคะเพื่อนก็สำหรับคลิปนี้เนาะ พี่ใจก็มาบอกโชคลาภนะคะแล้วก็ หวังว่าตัวเด่นก็จะเข้านะคะเพื่อนสายวิ่งสายรูดเนาะถ้าใครมีชื่นชอบตรงที่พี่ใจทำให้นะคะเพื่อน ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆมีโชคกับพี่ใจทุกวันทุกวันทุกรอบด้วยเนาะพี่ใจก็อยากให้ถูกกันทุกวันนะคะเพื่อนแต่ว่าก็เล่นกันให้มีสติเนาะเงินทองก็ยิ่งหายากตอนนี้นะคะแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บดูแลร่างกายกัน ให้ดีและให้ปลอดภัยทุกคนนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ขอให้ท่านทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ